น,นกยังถือป็่นุูมเปิดนุ้มนี่แหลยเนาะ,นะตัวหนึ่งรับเนะานะสามตัวนี่ับเนาะสามตัวเนาะสามตัวนี่สี่ตัวเนาะ สบ,สบายดีเนาะบายดีนะวันนี้มาก <c oughs> ับน้องจายสิพามา <c oughs> สิพามาติดนกเนาะ <c oughs> วิธีติดนกก็บมยากเนาะมันมีมีสามอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือตังส่วนที่คอยตังส่วนที่คอยใส่ตังนี่ก็เก่าเป็นบมหูตังละประเด็นกา่าคอยใส่เกา่าดักหนูเนาะซื้อมาดักหนูเฮื่อนอยังเหลือละเอามาติดนก สองมาตัดไม้ตัดไม้มซื่ือแบบนี้เนาะตัดไม้ซื่ือแบบนี้3 3 3ป้าเอาไวทา้าท,าทางป้าทางทางป้าเอาทางกันตัดกงไม้ปกบนใด้เฮาบดิใส่ตังเฮาสิเอาไม้ปกไว้ปกขึ้นเลยบนใดเขาใสา่เอาจังเอาไม้นี่ใส่มาเขาสิให้เบิ่งว่าไวายเป็นแบบใดน,น,นสิใส่นุกเนาะ อันนี้ก็คือหวยเนาะหวยติดนกเนาะหวยเหามาดักนกไวหวยก็กประมาณนี้น้ำเบียบน,น้ำนน้อยแบียบามนี่มันน้ำน้อยเนาะน้ำมันสีขาดเนาะสีใสขึ้น,นนะแบบนี้หาสีใสแบบนี้นกนกมันจะมักลงแบบนี้ลงแบบนี้มันจะลงมาดำกุ้งไม้นี่มันสีไตไตของกุ้งไม้เลยมันสีลงมากินน้ำอยู่บนนี้ก็มาอาบน้ำอยูบนนี้ตอนหอนแรงตอนนี้เหาสีใส่ใส่ใส่กับดักคืนจนสุดหวยนี้เลย ถ้าเบิงตอนน้าใส่เลยวิธีการใส่ตังเขาจะเอาไม้เนี่ยนี่เอาสิเอาตังมาลัานเดี๋นี้นะเอากาว่ามาลัานดี๋นี้นะลันใส่ไม้เนี่ย วิธีไอยกาวนี่มันสิติดมืนอนะฮะสิจุม่มหน่ำจุ่มนำ้ำไปแล้วนี้แล้วมันมันสิบดติดมืนอนะเนาะเฮาสิบดติดมืนอนะฮะสิจับจับง่ายมันสิบดติดมือในแค่หน้าบอ่อจุ่มหน่ำก่อนละกาวนี่มันสิติดมือแล้วเอาอกง่ายเนาะใส่แบบนี้ วิธีการติดกะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วสองหลังนะเฮาสีเฮ็ดใส่แบบนี้นะกับหลังหันนะเฮาสีเฮ็ดใส่เฮาสีเฮ็ดขึ้นน้ำหวยนี่จนสุดหวยเลยเนาะขึ้นไปจนสุดหวยเลยแล้วเฮาสีเฮ็ดแล้วเฮาสีเฮ็ดแบบนี้ขึ้นไปสุดหวยแลวเฮาสีหลังสุดท้ายเฮาสีอาทิตย์ใ้เบิ่งใหม,ม่กับตอนอยาเบิ่งตอนนี้เฮาก ใส่ตังใส่กบรักนกแล,ล้วแล้วเนาะสุดห่วยนะวาะห่วยมันจะสุดแล้วเนาะมันจะโมมีน้ำแล้วเนาะมันขึ้นมามันจะเป็ี่นแบบนี้แนละ้วโมมีน้ำแล้วเขาใส่ตรงมัดแล้วนะโมเหมยแหงอันนี้บนตังคเขาติดนกลงก็กกประมาณนี้เนาะมีเทียราติดก็นบนทานบนหนึ่งตังนึงเขาจะไต่ใส่เลเี่ย,ย,ยลงน้ำห้องน้ำ,นำ,นำนาเดยเนาะใส่เลี่ยลงเลยเนาะแต่ตอนนี้เฮาละ ใส่แล้วแล้วะ้องมาใส right. like <laughs> ่ต <laughs> ั้งแต่ตอนสิบโมงตอนนี้สิบสองโมงห่างเขาแล้วโบเหมยแห้งตอนนี้น้องสายน้องสายอยากเข่าแห้งแล้วกินเข่าก่อนแล้วฮะโบมียางกรับไีแต่อีตนแล้วเสี่ยวเสี่ยวครับโบเมนน้องน้องสายนะไมาอยากเข่าแห้งล้วตอนนี้เขากะเห็นหวยหนึ่งเนาะหวยน้อยหอยสันสันเนี่ย เขาเห็นแล้วเขาจะเอาตังดักใส่เบิร์นหวยนะหวยแข็งหวยแั็งซันนอสซืรอประมาณหกไม้นี่นะหกเจ็ดไม้นี่แหละมันที่สุดละสุดบนหันหวยนี่นะวันหนึ่งเขาใส่บนหันนะบนหันนะเขาจะใส่ลงบนหันมันสุดหรือไตนี่เนาะมันเป็นซันสันนี่นกน้อยลงหลายอีลีหวยนี่ถ้าเบิกตอนยามนะตอนตอนนี้ก็เวลาสิบสามโมง 13โมงเงนเสา้าผายนาทีละหอดเวลายามตังแล้วยามตังยามกับดักนกล้วดักเวลาถ้าไปเบิ่งกันวัดสิได้ปะตอ,ตอนนี้เฮาสีกําลังยางไปโย่ถ้าเบิ่งตอนนั้นหอดหอดบอนนั้นเฮาใส่กับดักนกแล้วาจังอัดคลิปให้เบิ่งขึ้นเลยนนะอัดงาหวยเลยคันไอข้าวโดนแพคอยเตรียมก่อนไพ่บุเนยบุตอนนี้จะน่ารุนเหมือนกันกนะวัดสิได้ปะ บัวได้เนาะบัวได้เนาะบัวส้มเนาะบัวได้เล็กโตเลยเนาะถ้าเบิ่งหลังเพ่งเนาะมาสีได้บัวเนาะถ้าสีได้กินเขาสวยบัวเนาะขับไปเบิ่งเลยเนาะมาใส่น่องชายยาวหนากระไก่ตั้งเร็วตีดิไก่ตั้งจะลืมทางเนาะได้บวโอ้น้ำแห็งนาะทุกคนเนาะ โอเลตขนมั่เนาะไมนได้โตนะโอเลขนมัเนาะป้าน้ำแหงทุกคนแต่ตนมั่เนาะรูว่าไม่โตยังกินวะไม่เลยอตขนมั่เนาะรู้มงเนาะป้าน้ำแขงไว้ขนาดเ้ยอ้ยโเตขนมั่เนาะาอชิคุมึถืเนาะมีเสียงอยู่เนาะเพื่อวิถืเนาะ À, Năm hangman up con Năm hèn widen up. Brian, nằm hangman up. Nằm bun hanging up. Ah, bunny hèn bunny nam bunny nam hèn nam bunny nam bunny nó bunny nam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  lấy nam lấy nam bunny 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 ไรเนาะขาึ้นมึงงานเล่งพอเนี่ยฮะยันสีแล้วพวกนี้เหล่านี้เลยตคนมันเนาะคนโอลังเพ่งได้หลังเล่งได้ดหดดลงเ่ได้ม่กมว,เเเเเเวกเนาะ บ้าออกมาใช่ออกมาใช่ใครเนาะใคเนาะบ้าจังเป็นเบึงทงเทงเนาะฮ่าสีสายใจต่างกันเนาะว้าหลังเจอได้ตะขนมะโนมูได้นกเนาะเสียดายตะขนมนันเนาะเนาะตอนนี้กะใส่กลับเลีล่ยวแล้วเนาะใส่เลีล่ยวแล้วเนาะฮ่าสีขึ้นเนาะบนทั้นถึงสองตัวน้องบูได้เนาะอันนี้เลยเราเห็น มันถื่อแล้วแบบยังมีต่างมันจะติดมาเอาเราปืนยิงเอาเนาะเนาะไสองโต๊ะแล้วเนาะมามาใส่ถุงมาตังค์อีกเนาะถุงถุงก็ถุงเบิร์หลังเท่งหน่อยกระไดอีกแล้วเนาะเอาใส่ขึ้นไปแล้วเนาะจากนั้นก็บุได้เนาะนี่กุบุได้เนาะ วนี้โบได้อถูกแด่ถูถ 3, กสามสีตมแถวบได้อีแล้น่าจะสองตนตัวนึงเดี๋ยวปืนนี้กอนงไดโอ้โหนี่โอ้นี่นกลายนนี่เนาะโอ้โหลายอลีน้นี่เนาะแป็นนก,น,กน้นอยอย่างเงี้ยายโบได้แล้ว นกอย่างนี้นถือเป็นปลุ่มเป็นปลุ่มเลยนะเนาะตัวหนึ่งครับเนาะสามตัวนะเนาะสามตัวเนาะสามตัวนี่สี่ตัวเน,นาะปลาเดี๋ยวคอยสิเอานกแล้วคอยสิอัดคลิปตัวใหม่ให้เบิ้งเนาะเนี่ยเอากรใส่แล้วเน,นาะเมาใชขึ้นเบิ้งหลังเทงงี้นเนาะเหลังเทงก็จับป้านะ Bây okay. à, à, nơi thông thường thôi Bộ nó nằm nó จะเป็นเท่งทีเลยนะเป็นเท่งทถึงออมถึงน้องเบิร์กน,นะฮะมาได้ปะนะกล่อยไหมามาได้ปะ ได้ยูเนาะคนเนาะไอตัวเดียวนึงเนาะน,ะนกกำลังลงหนะุกบอฟังเสียงมานอนะ้องเนาะฟังเนะาะปลายแนละ้วผมใช่เนาะไปฟังเสียงมาน้องไปเบิร์นหนุกานกอยังเนาะไปหนะุ่หัวกตัวเดียวน,ะนึงเนาะเสียดายดาวหนึ่งเขาใส่อยู่ทเท่งกนะันเนาะ หลังโอ้ถึอสองตัวนุ่มได้ตัวนือน้อรูดเนาะเสียดายเนาะเมื่อกี้หลังทำอะไรเนาะ เอาไหมบ้ามาเงาๆหนึงเอาสิได้หลายจะบุได้นังในตัวเดียวเนาะเราจังขึ้นเบิ้องอยามให้เบิ้งเท่งมีวา่าใดบ่ตอนนี้เอาก็ใส่กลับแล้วแล้วเนาะเอาสิไปเบิง้งหลังเท่งมอาสิได้บ่มาเห็ยนประกอบดิสนใจเห็ยนประกอบยีงไหมบ้าหลังนี้ฝอยนึกเอาสิได้หลายจะบุได้ยังเนาะมาว่าอีกคนเดียวนะมันพ้นลง โอ้นเลี้ยวขวกตัวเดียเยเด่ยวแล้วเลี้ยวกตัวเดี่ยวได้เนาะในตัวเดี่ยวอะไนี้เนาะสีบ่บนังเพ่งก็มันสิดได้แล้วเท่งนี่บุถืกเนาะนะตอนนี้เฮากะดังไฟทาปีนนกกินเขาเนาะ ในนกน้อยนึงน้อยใกันตอน้ำบีนะเอามานับมึงกาใส่ในนกจิกตโตใหญตน้ำบิดนกของมันเนาะนกของมันนับ,บกออกมึงเนาะนกของมันนับเบิง้บบบงจิตโตอ้ควนควันควันนับเบิงจิตรโตอขก้นมดเลยตอ,กอ,อกเลยกะพอได้กินเนาะหนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวนี้แหละ สองตัวสตัวสตัวโอ้นกน้อยนี่ถือตัวบนเดียวหมดเลยเนาะหตัวหกตัวจับดูหกตัวเจ็ดตัวแปดโตัวเก้าตัวสิบสตัวสิตัวสิตัว สามตัวสิบสี่ตัวทั้งหมดสิบสี่ตัวเนาะแต่มีแต่นกน้อยเนาะนกไงบ่มีนกไงบ่มีเนาะฝากไม่เอาใจฝากกดไลค์กดแชร์เบิลงมาเบิลงฝากกดกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามพี่กำลังเจือพันไซน้ำฮะ กลังเจอปลใชายนํำป่ามีป่าเนาะเาสิปิงสี่ตัวเนี้ยสี่ตัวนกอันนกขวักปิงสี่ตัวนกขวักเฮาสิปิงสี่ตัวนกขวักกินข้าท้าเบิ้งท้าเบิ้งตอนยามบัดที่สองเอาสิบริอัดคลิปให้เบิ้งเนาะเอาสิอัดคลิปตอนยามบาดอันตอนซีเมอตอนหัวแรงลวนไหลเิ็งตัวนกเลยว่ะได้หลายสำหรัตัวนกเฮาสิอัดคลิปให้เบิ้งใหม่ถ้าเบิ้งตอนแรง นกน้อยสิลงหลายอยู่ตอนแรงนี่ฟังเสียงนกคือนกหลายอยู่บนนี้ถ้าเบิงแต่ถ้ารุ่นน้ำกันว่าสิได้หลายบ่าเลือได้น้อยเนาะกับพิงกำลังเต๋อปนใส่กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปต่อลังเต๋อปนใส่ยำเนอร์กบกลังย่าๆป่าวแกเพ่ยามาบาดที่สองแล้วเนาะบาดที่สองในแต่นก นี d, ่ตัวสองตัวสามตัวส um ี่ตัวหาตัวหกตัวเตัวแปดตัวได้ที่แปดตัวแล้วบัตรที่สองนี่เนาะเบิ่งเนาะยิ้มงาม นี่ก็หอบสุดท้ายว่าเสียหอบสุดท้ายตันเท้ายามันมาได้สามหอบละสามหอบแลบ้วบาดสุดท้ายเอาสีให้เบิงว่าสีได้นกหลายพอให้เลือดให้น้อยเนาะมันนี้เอาสีเบิงไปเลยเราสีอัดคลิปให้เบิงเลยยามมาสุดท้ายว่าสีได้บอเบิงเนาะซองหลังนี่ก็แต่ยามมาอย่งเตะสามบาทแล้วสามดวดแบุได้เนาะสามละซองหลังทำบิดเนาะซองหลังนี่ใส่เตะมือเศร้ารนีมนาานน่มาฟันใดเจ็ดบาทเนาะมาแน้ววันนี้เอาสิพาไปยาม อันบอลต่อไปว่าสิได้เ่หอบแรงเนะหอบแรงเนะว่าสิได้บ่า้ารุ่นกันมาเนาะทารุ่นเนาะสิได้บ่เนาะโอ้นกนโดงถึงอยู่บีน้ำเนาะน้ำเฮ ตอนนี้ก็เวลา10 17โมง30นาทีแล้วหาโมงสหาโมงเขินนะตอนนี้เนาะไันรุนมาสิได้ปะ แรงเหอบแรงเนาะนกเนาะมันมืดเรานีเนาะเฮาสิไปต่อไปได้เนาะวันสิปิดกองไว้แล้วนี่ว่าได้สําเนาเฮาสิอัดคลิปให้เบิ่งตอนเมื่อเฮือนพุ่นเนาะมาเนาะตอนนี้จะถอนเฮือนนะเฮาสิเอาออกมานับเบิ่งวัาสิได้หลายสำเนาก็ทองมันเนาะ

สับเกเ้าเขากี่เท่าไรสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาี่สห